ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ แก๊ปเขาท้าตัวแม่สายแฟชั่น นัทนิสา ไจ๋ ซีร่า ฟุกกะล่อน และมาเดี่ยว ให้มาแข่งกันนะคะว่าใครเนี่ยจะสามารถถ่ายแบบแฟชั่นออกมาได้แบบแซ่บที่สุด โดยของรางวัลก็คือการกินแกร็บฟรีตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่รู้ แต่เรื่องนั้นมันไม่สำคัญเลย เพราะว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอเรา เราจะไปยอมแพ้ไม่ได้ ให้พูดถึงคู่แข่งแล้วนะ มาเดี่ยวเนี่ยเด็กน้อยมาก จะมาปะอะไรกับตัวแม่อย่างฉัน ส่วนฟุกกะล่อนเนี่ย ถ้าจะมีดีอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือผอมกว่าแค่นั้นแหละ แต่เรื่องความเป็นตัวแม่แฟชั่นเนี่ย ผลงานของนิสาก็ประจักษ์กันอยู่แล้ว คนที่แบบค่อนข้างน่ากลัว พี่ไจ๋ ซีร่า เอางี้นะแม่คลื่นลูกใหม่ย่อมแรงกว่าเสมอ อุ๊ยแรงอ่ะ การถ่ายแบบแฟชั่นเซ็ตวันนี้นะคะ จะเป็นแบบความแฟชั่นมากๆ เคยเห็นลุคนี้ของคิมคาไหมคะ เป็นการทำชุดนะจากสกอตเทปทั้งตัว ซึ่งวันนี้ทาดา ชุดก็จะทำจากสกอตเทปทั้งตัวแต่จริงๆนะคำที่แกเขียนก็แรงเหมือนกันนะ อาหารแพงโค้ดหมด ไม่มีส่วนลด วันนี้เราจะมาฉีกพวกนี้ทิ้งไปให้หมดเลย เพราะเข้าสู่แคมเปญ Grab Unlimited เช่นแบบโค้ดไม่มีวันหมดอายุ อาหารไม่แพงอีกต่อไป ถ้าสมัครถูก Grab เล่นใหญ่เหมือนกันนะ แต่นิสาใหญ่กว่า ไปดูชุดนั้นดีกว่า ตอนนี้เรามีทีมงานเขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงงานนรกนะคะ เด็กๆสู้ๆอันนี้คืออะไร
อันนี้คือสติกเกอร์
สติกเกอร์ของ Grab นะคะที่ส่งมาเนาะ เราก็จะทำยังไงดีน้องไอซ์
เราจะมาทำเป็นโค้ดคุมแบบตัวใหญ่ๆโอเวอร์มาก
น้องที่ทำชุดนะคือน้อง
ไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะคะ เราจะสู้อีก 3 คนที่เหลือได้ใช่ไหม
ก็ชุดเรามันปังเราเน้นใหญ่อยู่แล้ว เราเน้นตะโกนไงก็ดูเสื้อคลุมดิแม่
อ๋อ อันนี้คือเสื้อคลุมเหรอ
เสื้อคลุมค่ะ เราขอเทปมาทั้งหมด100 ม้วนค่ะ
กี่ม้วนนะ
100 ม้วนไปเลยค่ะ เพราะระดับสะบัดแปรงอยู่แล้วมัน2ม้วน3ม้วนมันไม่พอ
ไม่พอไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน 100 ม้วนจริงๆ แต่ดีไม่ดี100 ม้วนนี้ก็ยังไม่พอนะ
เผื่อไม่พอค่ะ
เดี๋ยวช่วยติด
ได้มาเริ่ม อุ้ยแม่เดี๋ยวก่อนนะ
ชุดมันใหญ่ปะ
อีดอกออกไปทำข้างนอกได้ไหม
ชุดใหญ่เกินเอางี้นะตอนนี้ไม่เหมือนชุดเหมือนอะไรหรือปะเหมือนผ้าคลุมรถ ดูใหญ่มาก เอามาออกมา
ชอบเหลือเกิน
ที่ไม่พอจริงๆมาล้อหลอก
I feel good when I'm with you, darling. It's crazy how things change. Yeah.
I feel good when I'm with you, darling.
นี่แค่เสื้อคลุมตัวนอกนะคะ แต่ว่านะยังมีเซอร์ไพรส์อีก เพราะว่าในการถ่ายรอบเนี้ย มันจะเป็นตัวนอกก่อน พอเราฉีกกฎเกณฑ์ออกความแบบค่าส่งแพงคนหมดอายุเงี้ย เราก็จะเจอข้างในที่มันแบบจึงแม่เวอร์ แล้วชุดตัวในนะบอกเลยว่าปักตาแตก ตอนเนี้ยคนปักก็คือ
ตาบอด
คนปักก็คือตาบอด
มาแล้วแม่
อันนี้เป็นงานปักมือหมดเลยเหรอ
ปักมือหมดเลยแม่
ปักมือหรือกาว
ปักมือ
จะให้เช็คไหม
เช็คได้เลย
เดินกาวชุด
แต่ไม่เป็นไร เราเน้นภาพรวมอยู่แล้ว เพื่อคนดู เพื่อความปังนะคะ เราต้องชนะยืนยันความเป็นตัวแม่อันนั้นพี่ใส่มาให้ดู
โอเค
ชาดา หุยแซ่บมาก เอางี้นะ ชุดยังเต็มขนาดนี้ วันนี้บอกเลยนะ หน้าผมคือ
I feel good, yeah. I feel good when I'm with you, darling. Just like I should, yeah. I feel good when I'm with you, darling. It's crazy how things change, yeah. I feel good when I'm with you, darling. So won't you stay, yeah. I feel good when I'm with you, darling. I can't stay away, stay away.
เสร็จแล้วนะคะ วิกนี้ก็สั่งมาเพื่อการถ่ายแบบของ Grab โดยเฉพาะนะคะนาต้องชนะแคมเปญนี้ให้ได้สะใจอะแล้ว3คนนั้นจะเอาอะไรมาสู้ฉัน ปรากฏอีฟุกวิกใหญ่กว่ากูนะ สวยมาก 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 พูดได้คำเดียวว่าสวยมาก สวยมาก
มาผ้าคลุมเสร็จแล้ว
Oh my goodness
ผ้าคลุมผ้าคลุม
ใหญ่มาก จะเต็มมาก
มันมีผ้าข้างในไว้ทำไมนะ ไว้แปะ
เอาไว้แปะ ลูกวีสั่งกับข้าวไหมทีมงานหน่อยลูกใน Grab
ได้สิพี่นันมา
แต่ว่าเราต้องสั่งผ่านแคมเปญใหม่นะคะ GrabFood Unlimited Unlock ปลดล็อกความคุ้มแบบไม่มี limit หล่อนเข้าไปเลย กดตรง Grab Unlimited ค่าสมัครเดือนละ 1 บาท แต่พอเราสมัครปุ๊บนะ หล่อนจะสามารถใช้โค้ดที่แบบไม่มีวันหมดอายุ เพราะปกติเนี่ยเขาจะแจกโค้ดบางอันที่แบบต้องใช้ถึงวันนั้นวันนี้ แต่ถ้าใช้ Grab Unlimited โค้ดไม่มีวันหมดอายุ
สมัครไงนะ
เข้า Grab แล้วก็ไปที่ไอคอน แล้วก็เลือกแพ็กเกจ
แพ็กเกจ
แล้วก็เลือก Grab Unlimited แค่นี้เราก็ใช้โค้ดได้เลย สามารถกดสั่งอาหารโดยผ่านใช้โค้ดทันที วิอย่าลืมใส่โค้ด GU Bonus
ได้ใส่เลย
เพราะจะได้รับส่วนลดถึง 25% เมื่อสั่งซื้ออาหาร 180 ได้รับส่วนลด 80 บาท หรือจะเป็นโปรแรงช่วง prime time บ่ายโมง โปรแรงกับโค้ด Super 40 ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 40% ลดจุกๆ 7 ชั่วโมง
ลด
และลดสูงสุด 100 บาท เมื่อสั่งขั้นต่ำ 200 เอาไงโหดไหม
โหดมากพี่นานลดตั้ง100 บาทแน่
เราสั่งร้านประจำฉันเลย
แต่ร้านนี้ไกลมากนะจากตรงเนี้ยค่าส่งมันจุกนะ
ใช้ Grab Unlimited Unlock ค่าส่งฟรีค่ะ
อันนี้คือส่งฟรีด้วยเหรอ
ส่งฟรีไม่อั้นตลอดปี เอาไง
ค่าสมัครแค่เดือนละ1 บาทเนี่ยนะ
แค่นี้นะคะนัทแล้วก็ทีมงานเนี่ยมีอาหารเลิศในราคาพิเศษมารอกินระหว่างถ่ายทำละ
เลิศมาก
มา ฉันสวยมากเลยช่างภาพวันนี้นะคะน้องลูกเบลนะคะกับพี่แรกนะคะผมก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆนัทกับเบลถ่ายรูปด้วยกันบ่อยมาก วันนี้เราก็ร่วมงานกันอีกครั้ง
เปลี่ยนลุคมากปกติจะถ่ายใสๆ
ปกติถ่ายกับเบลจะถ่ายแบบเกาหลี วันนี้มันดูเป็นยังไง
แบบมัน fierce อะ
กูจะชนะไหม
ชนะชัวร์
ชนะนะ ถ้าอีกูก็ต้องติดต่อมาถ่ายห้ามถ่าย มาเริ่มหรอก
When I'm with you, darling, just like I should.
เพื่อจะแค่นี้ แบบ
อันนี้ทำสอนหรืออะไร
ก็รู้ว่ามือใหม่ก็ทำให้ดู อะไรอย่างเงี้ย
Darling, so won't you stay? Yeah.
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าซื้อ
อุ้ย สวยเลย อันนี้สวยเลย ถูกต้องมาก
อ๋อแต่หันนี้
อยู่วะสองแชะอยู่
ร้อยไปก่อนดูเถอะ
Away, stay away. I just keep on moving till you're next to me. Ooh, ooh, ooh. I feel good. You got a key to my heart. It's always open.
สวยมาก feel แจ็คเก็ตเมืองนอก สวยนะ ชุดนี้ปรากฏว่าออกมาแล้วดู high fashion ชุดอะเอาจริงๆนะ ไม่คิดว่าชุดจากสกอตเทปจะออกมาดูแฟชั่นขนาดนี้ แล้วภาพที่ออกมาตอนนี้นะเหมือนแบบใส่แบบแจ็คเก็ตแบบหน้าฝนแบบแฟชั่นสุดๆ
Now. Feels so good when I'm with you, darling. Now I can't stay away, stay away. I can't help but feeling this is meant to be.
ความยากในการถ่ายแฟชั่นเซตนี้นะคะ ก็คือพอเสื้อคลุมเนี้ยทำมาจากสกอตเทปทั้งตัว พอนะคลุมปุ๊บร้อนมาก คือมันอากาศมันไม่ถ่ายเทอะแล้วเวลาท่า pose ที่พอเราต้องนั่งไปกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดมันปักทั้งตัวใช่ป่ะพอเรานั่งลงไปมันก็เหมือนกับเราแบบนั่งทับหินทับอะไรเงี้ยแล้วเจ็บเจ็บมาก แต่เพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปังโซ่ มาเลือกรูปกันดีกว่านะคะ อันนี้เลิศอุ๊ยอันนี้ก็จึ้ง อันนี้แซ่บแกต้องรักฉัน โห แคมเปญนี้นะต้องชนะแน่นอนค่ะ ใครอยู่ทีมนั้นบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปที่แบบพามาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง หลายๆคนจะได้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นภาพแฟชั่นเซ็ตหนึ่งอันเนี่ย มันไม่ง่ายนะ คือมันไม่ใช่แค่ตัวนัทคนเดียว ต้องบอกว่านัทได้ทีมงานดี ตั้งแต่ทีมชุดที่มีการคิด create ว่าเฮ้ย เราจะตีโจทย์ออกมายังไงเนาะ กว่าจะได้ชุดนี้ออกมาทุกคนก็เห็นว่ามันใช้เวลาในการทำมันยากมาก ทีม production อย่างน้องเบลอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการแบบทำการบ้านว่าเฮ้ย พอเราอยากได้ภาพที่เป็นแฟชั่น เราจะจัดแสงไฟอะไรยังไงต่างๆ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน สุดท้ายเราก็ออกมาเป็นผลงานให้คนได้ดูกัน อีเบลเลิศอีกแล้วอะจึงโกนอะ
มาร์กเลย
อยากกินอะไรบอกแม่เพราะนี้แม่สั่งผ่าน Grab Unlimited อย่าลืมนะคะรีบไปสมัครกันค่าสมัครเดือนละแค่1 บาทอาจจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 40% อุ้ยขอบคุณนะคะคุณพี่ว่าหนูสวยไหมคุณพี่เคยเห็นผู้หญิงสีเขียวขนาดนี้ไหมคะ ฮะ
ได้
พี่หนูบอกไหมว่าหนูเป็นพรีเซนเตอร์ Grab เนี่ยโปรคุ้มส่งฟรีตลอดทั้งปีกับ Grab Unlimited นะคะ เลิศดอก สั่งให้จัดเต็มนะคะและนี่ก็คืออาหารที่นัทสั่งมาเลี้ยงกองถ่ายวันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากกับการสั่งผ่าน Grab Unlimited รีบสมัครกันได้เลยนะคะตอนนี้ขอตัวไปกินก่อนสวยมากเลยอะไร
ผิวดี
ผิวดีขึ้นตอนนี้หน้ากูดีมากมึงกูมั่นใจมากอ้าว
จริงว่าอันเนี้ยจริง
อ้าวไอ้ดอก end credit ซูมได้นะคะ skincare เข้าได้นะคะยังไม่ retouch นะคะ
อ่ะล้างหน้าหน่อย
อ่ะซูมค่ะดูรูขุมขนดูอะไรโอ้โห
ล้างหน้าซูมหน่อย